วันนี้เรามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันนะครับ วันนี้ ดูวัตถุดิบหลักของเรากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ นี่จะเป็น เส้นวุ้นเส้นแช่น้ำนะครับแช่น้ำมาก่อนให้นิ่มแล้วก็มาหมักน้ำซอสนะครับ ที่เราปรุงไว้ก็มีน้ำมันหอยซอสปรุงรส น้ำมันงานะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ อันนี้ ก็สัดส่วนก็ออกเค็มๆหวานๆนะกลางๆไว้ก่อนนะครับ เพราะเรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่แล้ว อันนี้วัตถุดิบก็จะมีนะครับ มันหมูนะครับ หั่นซอยบางๆเนี้ยไว้รองพื้นนะครับ ให้มันมันออกด้วยจะได้ไม่ไหม้ครับ มีรากผักชีครับ มีขิงครับ ขิงแผ่นอย่างนี้นะครับ มีกระเทียม มีชวนเจียวนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ อันนี้ฉุนนะครับ ใส่แค่พอหอมนะครับ แล้วก็มีพริกไทย พริกไทยเม็ดตำนะครับ มีกุ้งนะครับ กุ้งนี้แล้วก็ เอาไม้จิ้มฟันแทงตรงนี้ข้อสองหรือข้อสามตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงเส้นขี้มันออกนะครับ แล้วก็มีเห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมแช่น้ำนะครับ ตัดแกนกลางออก เอาใครจะใช้เป็นดอกเลยก็ได้นะครับ ดอกใหญ่ๆเลย แต่นี่ผมหั่นแบบพอดีคำนะครับ แล้วก็มีต้นหอมหั่น ซอยครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณสักหนึ่งเซนได้ไอ้หนึ่งนิ้วอะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีขึ้นช่ายนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็มาลองด้วยมันหมูกันนะครับ มันหมูลงใส่ไปก่อนเลย เห็ดหอมอย่าเพิ่งใส่นะครับ มันหมูลองไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขิงนะครับ ขิง ขิงก็ลองพื้นไว้นะครับ เปิดไฟ ตอนนี้เรายังเปิดไฟนะครับ จัดของอะไรให้เสร็จก่อน นะครับ ประมาณนี้ นะ ก็จะมี รากผักชีนะครับ ใส่ลงไปนะครับ รากผักชี ให้มันหอมนะครับ รากผักชีบุนะครับทุบแล้วนะครับ นี่นะครับ รากผักชี ตามด้วยกระเทียมนะครับ กระเทียมแล้วก็ใส่ไปหมดนี่เลย กระเทียมนะครับ แล้วก็ชวนเจียวนะครับ นี่ชวนเจียวนะครับ พริกหอม ใส่ลงไปอย่าใส่เยอะนะครับอันนี้ฉุนนะครับ กระเทียมใส่ไปแล้วแล้วก็มีพริกไทยตำนะครับอันนี้ก็เพิ่มความเผ็ดร้อนหอมๆหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมาย่าง พริกเครื่องเทศเราก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับให้มันส่งกลิ่นก่อน อ่ะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟแล้วนะครับ แตกเลยมันเลย แตกเลยครับจะแตกเลยนะครับเราปิดไว้ก่อนนะครับอันนี้ เราปิดไว้ให้มัน ร้อนสักพักหนึ่งนะครับให้ส่งกลิ่นก่อน เอาครับ นี่ก็เริ่มหอมแล้วนะครับให้ส่งกลิ่นหอมนะครับ ก็ย่างนี้ให้มันส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับนี่เริ่มหอมแล้ว น้ำมันจากหมูก็ออกมาเคลือบแล้วนะครับตอนนี้ ครับ สักพักหนึ่ง ให้ส่งกลิ่นพอหอมพอ อ่าควันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มาแล้วนะครับกลิ่น อันนี้ก็จริงๆก็ต้องกบปิดไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็เปิดให้ดูเลยว่า มันเป็นยังไงก็เขย่าเลยระวังไฟอย่าแรงนะครับอันนี้เดี๋ยวไหม้นะครับ เราก็วุ้นเส้นนะครับที่หมักซีอิ๊วซอสของเราไว้นะครับใส่ลงไปเลย ครับอันนี้เราก็จะปิดอบไว้ก่อนนะครับ ให้วุ้นเส้นมันเซ็ตตัวก่อน สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณสักสองนาที ครับนี่พอเราอบได้ที่แล้วนะครับก็จะเปิดดูนะครับ ปึ๊บนะครับ วุ้นเส้นเราเซ็ตตัวแล้วนะครับ เราใส่กุ้งลงไปก่อนนะครับกุ้งวางลงไปก่อนสามตัวนะครับ นะครับกุ้งเราก็ใส่กุ้งไว้แล้วนะครับ อย่างนี้เลย นะครับ เราก็จะปิดอบไว้นะครับ อบไปก่อนอบไปก่อน ครับครบ นะจำนวนแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ นี่ก็กุ้งให้กับเห็ดให้สุกพร้อมกันเลยนะครับ เราก็วางเห็ดหอมลงไปก่อนนะครับเห็ดหอม วางลงไปให้มันสุกนะอบ นะครับให้มันสุก ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไปเรื่อยๆโรยหน่อย เราอบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้อบกุ้งกับเห็ดหอมนะครับ ให้มันเซ็ตตัวก่อน นะครับ จากที่อบมาแล้วนะครับแต่แต่ กุ้งเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่นี่นะครับต้นหอมนะครับ หนึ่งซอยอันนี้อบอีกแป๊บนึงนะครับให้ผักมันสลดเฉยๆนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ครับ อบอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ปิดไฟได้เลยนะครับเดี๋ยวเส้นมันไหม้นะครับตอนนี้เราก็ใส่ผักปุ๊บก็ปิดไฟได้เลย ใช้ความร้อนจากข้างในตัวนะครับเดี๋ยวเครื่องเทศข้างล่างจะไหม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับได้เวลาอบแล้วนะครับเราจะเปิดมาแล้วนะครับ แต่แต่แต่ กุ้งอบวุ้นเส้นมาแล้ว นี่นะครับ มีก็ จะสลดพอดีนะครับ พริกข้างล่างเครื่องเทศข้างล่างก็จะไม่ไหม้นะครับ ลองไปทำดูกันนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้น ลองไปทำดูกันนะครับ